สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนโปรแกรมคำนวณพื้นที่วงกลมกันนะคะ อันนี้จะเป็นผังงาน ของโปรแกรมของการทำงานของวงกลมนะคะ ต่อไปเริ่มต้นที่การเข้า VS Code ค่ะ กดไฟล์ New Text File ตามด้วย Save As เข้าไปที่ Drive D นะคะ AppServ World Wide Web แล้วก็เข้าไปที่ โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะคะ จากนั้นตั้งชื่อ นี่แล้วแต่เราได้เลยนะคะ นี่เปลี่ยนนามสกุลไฟล์เป็น PHP นะคะ จากนั้นกด Save แล้วก็ ไปที่ไฟล์ New Text File เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไป Save As ทำแบบเดิมเข้าที่เดิมได้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะคะ ตั้งนามสกุลไฟล์เป็น PHP ค่ะ จากนั้นไปที่หน้าแรก HTML5 นะคะ จากนั้นเปลี่ยนชื่อตรง Title นะคะ เป็นโปรแกรมคำนวณพื้นที่วงกลม จากนั้นเราจะไปทำกันต่อใน Body ค่ะ เปิด Center นะคะ เพราะเราอยากให้ข้อความอยู่ตรงกลาง ตามด้วย h1 ที่แปลว่าหัวข้อ หัวข้อใหญ่ หัวข้อประมาณนี้ค่ะ ใส่ว่าโปรแกรมคำนวณพื้นที่วงกลมค่ะ จะไป image นะคะ รูปภาพที่เราเตรียมมาไว้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น ไฟล์ของโฟลเดอร์ของรูปภาพ ตามด้วยชื่อไฟล์รูปภาพที่เราตั้งไว้นะคะ อันนี้เราไปหารูปจาก Google นะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่ก็ทำตามขั้นตอนแบบนี้ได้เลยค่ะ ข้างหลังนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับรูปภาพนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าใส่ก็ สามารถเปลี่ยนขนาดได้นะ หรือจะทำตามนี้เลยก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่ใส่ก็ลบได้เลย และต่อไปนะคะเราจะเปิดฟอร์มค่ะ Actions อันนี้เป็นการเชื่อมนะคะ ระหว่างหน้า1กับหน้าที่2ให้เราใส่ชื่อของหน้าที่2ได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเป็นการทำอยู่ในฟอร์มนะ ต่อไป P ค่ะ paragraph label ใส่ label นะคะ ความยาวรัศมี Input ค่ะ เปลี่ยนจาก text ที่แปลว่าข้อความเป็น number ที่แปลว่าตัวเลขค่ะ มีตั้งชื่อเป็น R1 นะคะ แล้วก็ใส่ request เพื่อเป็นการ mark ตำแหน่งว่าตรงนี้จะเป็นต้องใส่ค่ะ ปิด P ปิด paragraph ต่อไปเปิด paragraph ที่2ค่ะ เพิ่มด้านบนเป็นความยาวรัศมีนะ เพราะว่ามันเป็นรัศมี2อันค่ะ และด้านล่างเป็นชื่อของ ความยาวรัศมีเฉยๆ ต่อไปก็จะเป็น input ค่ะ copy มาวาง เปลี่ยนจาก R1 เป็น R2 จะไปเปิด paragraph ที่3 paragraph ตัวต่อไปนะ เป็น button อันนี้จะมา ทำการ ผูกลิงก์ เป็นการแบบให้สามารถคลิกลิงก์ได้ คลิกคำนวณยกเลิกอะไรประมาณนี้ค่ะ button แรกนะคะ เป็น submit ขอโทษค่ะ สวิตช์คำนวณค่ะ แล้วก็ copy มาวาง เปลี่ยนจาก submit เป็น reset ค่ะ Reset ตรงนี้เราจะใส่เป็นคำนวณ เป็นยกเลิกนะคะ ขออภัยค่ะ reset เราจะใส่เป็นยกเลิกนะ ต่อไปตกแต่งโค้ดนิดหน่อย ให้ดู เรียบร้อยขึ้นสักนิดนึง ดูง่ายขึ้นนะคะ Ctrl S นะคะ จากนั้นเข้าไปที่หน้าของ Google Chrome 127.0.0.1 นะคะ slash ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ แล้วก็ตามด้วยชื่อชิ้นงานของเราเมื่อกี้นะคะ ที่เราตั้งไว้หน้าแรกได้เลย นี่ก็เราก็เป็น sign post php ค่ะ อันนี้เป็น cycle ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้แหละค่ะ อันนี้ต้องใส่ .php ด้วยนะคะ Ctrl S ค่ะ อย่าลืม นี่ อันนี้ไม่ได้ใส่ รูปภาพนะ อันนี้ไม่ได้ใส่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ได้ใส่ค่ะ ใส่ผิด นี่ เมื่อใส่ถูกแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เราจะยังคำนวณไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำสูตรคำนวณ ต่อไปไปหน้าที่2ค่ะ เราจะทำสูตรคำนวณกันนะ เริ่มต้นด้วย HTML 5 เหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนตรง title เป็นโปรแกรมคำนวณพื้นที่วงกลมเหมือนเดิมเลย จากนั้นเราจะเข้าไปทำใน body ค่ะ เปิดมา PHP แล้วก็นี่ค่ะ R1 เท่ากับ post ทำตามนี้ได้เลยนะคะ อันแรกเป็น R1 แล้วก็มี R2 นะคะ เพราะเราทำ R1 แล้วก็ R2 นะคะ ตัวแปรเมื่อกี้ ปิด PHP ค่ะ ต่อไป Center ทำให้ข้อความอยู่ตรงกลางนะ Head 1 นี่หัวข้อ เอามาใส่ได้เลย โปรแกรมคำนวณพื้นที่วงกลม ต่อไปก็ Image ค่ะ รูปภาพ Copy จากหน้าเลขมาวางได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา พารากราฟ ความยาวรัศมี ที่ผู้ใช้ระบุคือ PHP แล้วก็ Echo สามารถทำตามได้เลยนะคะ มันจะเป็น R1 ต่อไปก็เหมือนเดิม ความยาวรัศมีรัศมี เป็น R2 ยิงหน่อยเป็นเซนติเมตร แต่เอาดีท้ายสวยอัน R1 ให้เป็นความยาวรัศมีรัศมีนะคะ ต่อไป พารากราฟ พื้นที่วงกลมคือ แล้วก็ PHP โอ้ย sorry ค่ะ B ก่อนนะ แล้วก็ PHP ก็ Echo แล้วก็สูตรค่ะ 3.14 คูณ R1 แล้วก็คูณ R2 ตามนี้เลยค่ะ สูตรนะ แล้วก็ปิดพารากราฟ ต่อไปเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะจะเป็น a half เป็นการเชื่อมโยงระหว่างหน้าแรกกับหน้าที่สองนะ อันนี้ก็ใส่ชื่อของหน้าแรกได้เลย ได้ใส่ตรงนี้ให้ลิงก์เป็นคำว่าหน้าหลักนะคะเรียบร้อย Ctrl S นะคะ จากนั้นไปลองใส่ตัวเลขและคำนวณกันดูได้เลยค่ะ นี่เรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะคะค่ะ เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น UI คร่าวๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ